สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในช่อง YouTube อู่ช่างยุทธหนองโพกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีผลงานใหม่ล่าสุดจากทางอู่ช่างยุทธหนองโพมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เป็นรถ Isuzu Elf นะคะ Isuzu NLR 130 นะคะ เป็นรถรุ่นเล็กของทาง Isuzu ของเขานั่นเองคันนี้แบบแต่งเต็มแล้วก็สีสวยงามมากเป็นสีฟ้าพาสเทลนะจ๊ะ สวยงามจริงๆ เป็นรถตระกูลเล็กนะคะ มาอีกแล้วเพิ่งติดๆกันเลยล่าสุดก็มีออกไปคันที่เราได้ลงไปก่อนหน้านี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้เขาตกแต่งอะไรกันไปบ้างนะจ๊ะ ก็ สไตล์อู่ช่างยุทธอยู่แล้วเนาะที่ด้านหน้าเนี่ยก็จะใส่เป็นกันชน ยูนะจ๊ะกันชนชุบโครเมียมก็จะเป็นคันนี้ก็จะเป็นขนาดเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นรถเล็กเนาะเป็นรถบรรทุก4ล้อขอบคิ้วนะคะ จะเห็นว่าลายนี้นะคะ ทุกคนมันเป็นลายใหม่แล้ว คันนี้นะคะเป็นใส่ลวดลายเป็นลายกันดั้มนะคะ เห็นพี่ยุทธเรียกแบบนี้นะ ก็จะเป็นลายใหม่ของทางอู่เลย แล้วก็ที่ด้านหน้านะคะเขาก็จะติดตั้งเป็นงานโครเมียมนะคะ งานตกแต่งชุดแต่งโครเมียมนะคะ สวยมากแล้วก็คันนี้เนี่ยเขาอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เป็นสีใหม่ เอ๊ะสีใหม่หรือเปล่านะ ก็สีใหม่แหละ เป็นสีฟ้าพาสเทลนะคะ ของจริงคือสวยมาก ชอบมากเลยอยากเอาไป พ่นกับสีรถตัวเองเลยนะคะ <laughs> ชอบจัดนะคะ ที่ข้อฝากระจกนี้ก็จะเป็นงานชุบนะคะทุกคน ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ถ้าใครติดตามทางอู่เรื่อยๆนะคะ ก็จะได้เห็น ผลงานชุดแต่งของทางอู่บ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นสไตล์นี้ ตรงนี้นะคะเขาก็จะติดตั้งเป็นครอบน่องหลอกนะคะ ครอบน่องอาแปะ ลวดลายประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะบอกลูกค้าว่าถ้าใครที่เอารถเข้ามาทำนะคะ ก็สามารถ แจ้งว่าจะติดตั้งได้ แล้วก็สามารถเลือกลายได้นะคะ เพราะว่าทางอู่เขาก็จะมีลายให้เลือกหลายแบบอยู่นะคะ สามารถสั่งได้ เราก็จะมีแบบให้ลูกค้าได้ดูก่อน ไปค่ะ มาดูกันต่อ ตรงนี้ก็จะติดตั้ง ซุ้มล้อหน้านะคะ เลดลาย กันดั้มเหมือนกัน อันนี้ก็จะเห็นน้อยนิดนึง เพราะว่าเป็นอย่างที่บอกนะคะ เป็นรถขนาดเล็กนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ มาดูที่หัวรถกันค่ะ ที่หัวรถนี้ก็จะติดตั้งเป็นหมวกทรงลู่ลมทรงสูง แล้วก็มีลวดลาย กันดั้มนะคะ ติดตั้งเข้าไป ลายใหม่แปลกตา ที่ทุกคนน่าจะยังไม่เคยเห็นแน่ๆนะคะ กับทางอู่ช่างยุทธนี้นะจ๊ะมาดูที่ตัวกระบะกัน ขนาดของตัวกระบะนะคะ สเปคก็จะอยู่ที่ความยาว 3.50 เมตร สูง 1.90 เมตรนะคะ แล้วก็กว้าง 1.90 เมตรเช่นกัน คันนี้เป็นกระบะอลูมิเนียมคอกแป๊บสแตนเลสนะคะ นี่ตรงเสาหน้าเนี่ย เสาหน้าเสาหลังเนี่ยเขาก็จะติดตั้งเป็นลายลวดลายกันดั้มนะคะ ลายสแตนเลส สวยงามดีนะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ยังไม่เคยเห็นกับ ทางอู่นะคะ ที่ชื่อเกน่าเนี่ยเขาก็จะ ตอกเป็นชื่อป่านผักรวมนะ แล้วก็มีติดตั้ง กันมอไซค์สแตนเลสกล่องนะคะ ตรงนี้แล้วก็ ที่ตัวเนี้ย ตรงเนี้ยนะ เขาก็จะเว้าไว้เพื่อ เติมน้ำมันนะคะ เรียบร้อยไม่ต้องแบบเป็นห่วงเวลาเติมน้ำมันว่าจะ ติดขัดอะไรหรือเปล่าลำบากลำบนกับพนักงานเติมน้ำมัน <laughs> แล้วก็ตัวถังน้ำมันนะคะ ถังน้ำมันเนี่ยเขาจะมีสแตนเลสเป็นแบบปิดไว้นะ ตัวกันมอไซค์ก็จะติดตั้งยาวนะคะ เป็นติดตั้งแบบเต็ม นี่ที่ตัวด้านท้ายของ เสา กระบะ นี่ก็จะติดตั้งเป็นลวดลายของ ลวดลายแบบใหม่อย่างที่เราได้แจ้งทุกคนนะคะ สวยงามจริงๆ ลายใหม่ ที่ด้านท้ายนะคะ มาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายก็ลวดลายก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ตกแต่งเข้าไปก็จะยิงเป็นลวดลายของปลา แล้วก็มาที่ไฟนะคะ ทุกคนไฟใช้เป็นไฟท้ายตรงเจนะคะ พร้อมกับติดตั้งตัวทับทิมสะท้อนแสงสีแดง แล้วก็มีสโลแกนอู่ช่างยุทธนะคะ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด คันนี้นะคะเขาจะติดตั้งตัว ไฟใต้ท้องด้วยก็จะเป็นสีฟ้าเนาะ สีฟ้าไอซ์บลู สวยงามมากเพราะว่าสีของไฟนะคะ ก็จะเข้ากับตัวรถมากๆ ถูกใจเจ้าของแน่นอนคันนี้ อันนี้ก็คือด้านท้ายนะคะ ของ เจ้าตัว Isuzu Elf คันนี้ มีโซ่ยึดให้นะคะ เรียบร้อย ใส่ ท่อนะคะจาก ช่างติ๊ก Header Turbo เป็นท่อทรงตัว S นะคะ อย่างที่ FC ทุกคนคุ้นเคยนะคะ แล้วก็หม้อลมเนี่ยทำมาจากช่างเล็กบางแพ สีไฟใต้ท้องสวยมากเข้ากับตัวรถสุดๆ สวยงามมาก ขออนุญาตเปิดหน้ารถนะคะว่าเขาได้ติดตั้งอะไรกันหรือเปล่า อ๋อ ไม่ได้ติดตั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น original นะคะจากทางศูนย์เลย น่ารักมากแบบเป็น Isuzu Elf นะคะ คันเล็กๆกำลังดีไม่แน่ใจว่าทางลูกค้าเนี่ยเขาไปใช้งานประเภทไหนนะคะ ก็จะมีลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่เคยมาต่อนะคะว่าไปวิ่งโต๊ะจีนแล้วก็เหมือนบรรทุก ย้ายของเล็กๆ อะไรประมาณนี้ ก็มีลูกค้าหลายท่านแล้วนะคะ ที่ทำ ตัวนี้ไป ที่ต่อแบบรุ่นนี้ไปนะคะ เยอะพอสมควร ก็ประมาณนี้นะคะกับเจ้าตัว Isuzu Elf นะคะ NLR 130 นะคะ สเปคกระบะอยู่ที่ความยาว3เมตร50 กว้างสูงเมตร90 นะคะ สีฟ้าพาสเทลมีติดตั้งตัวไฟใต้ท้องเป็นสี ice blue สวยงามมาก ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมเหมือนเดิม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube อู่ช่างยุธหนองโพของเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าพาทุกคนมาดูผลงานใหม่ๆล่าสุดของทางอู่ใหม่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ